พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง กล้วยพี่น้อง เริ่มเป็นตาฮักตาฮักสุกแล้ว กล้วยไต้หวัน กล้วยจิ๋ว ผมถามหมู่ผมมาซื้อหยังเพิ่นว่า กล้วยคำเดียว กินคำเดียวประมาณนี้นะ <laughs> มันหน่วยน้อยหลายพี่น้องหน่วยน้อยเป็นตาฮักหลาย ผมลองชิมเบิ่งว่าหั่นนี้ หวานอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่ หน่วยละคำ เป็นตาฮักหลาย กล้วยจิ๋วกล้วยจิ๋ว พี่น้อง เป็นตาฮักบ่กล้วยพี่น้อง กล้วยน้อยกล้วยจิ๋วกล้วยไต้หวันพี่น้องตาฮักตาฮัก เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งเนาะมันสุกแล้วพี่น้อง สุกคาเกียหมู่ผมเพิ่นเอามาให้ พี่น้อง คำละหน่วยหน่วยละคำพี่น้อง ผมลองเทียบยกหวานหอมคล้ายๆกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาแหมพี่น้อง ใช่ละ แกะแล้วว่ากัน นี่พี่น้อง หน่วยเพิ่นส่ำนี้ล่ะ คำละหน่วย หน่วยละคำพี่น้อง กล้วยจิ๋ว น้อยกว่านิ้วโป้งผมอีก ใช่พี่น้อง ผมถามชื่อหมู่ผมเพิ่นว่า กล้วยกินคำละหน่วยเพิ่นว่าหน่วยละคำเพิ่นว่า เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง หวานอยู่เด้ หวานคือกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เป็นตาฮัก เป็นแต่อยากได้แนวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หวีเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง ตาฮักว่าพี่น้อง เนี่ยครับ ผมปาดออกมาแล้วหวีนึงก็สิประมาณนี้แหละ มันปาดยากพี่น้องเห็นบ่นี่ เนี่ยครับ เป็นตาหักครับ นี่แหละพี่น้อง หวีกล้วยน้อย อีโคเจียว หน่วยละค่ำค่ำละหน่วยพี่น้องนี่ หวีก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ แบ่งออกแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ แซ่บคล้ายๆกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าหังหน่วยน้อย เด้อครับพี่น้อง พามาอัปเดตเบิ่ง กอตะไคร้ครับผม ตะไคร้ปลูกไว้เป็นเดือนแล้วกำลังปง นี่ ตั้งโอ ซื้อเขามากะเอามาเหน็บไว้ โหระพาก็เอามาเหน็บไว้พี่น้อง หอมก็คือกัน หอมก็เอามาเหน็บไว้กำลังงามยามหนาวนี่ มีหอมบักแตงโมพี่น้อง โหระพามื้อนี้ก็ซื้อมา5 บาท 10 บาทก็เอามาเหน็บไว้ยังอยู่เด้พี่น้องนี่ งามเสยเอาปุ๋ยใส่แล้วนี่ ต้นหอมก็กำลังแตกกอพี่น้อง นี่ก็สิแม่นข่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หมู่เศษ ส้มโอเศษหมากไม้เศษหยังก็เอามาใส่เหง้าผมไว้นี่นะพี่น้องกำลังแตก นี่แตกกอหน่อข่า เอามาเบิ่งผักกระแยงออกดอกแล้วนี่ มาดอกผักกระแยงพี่น้อง ยามหนาวมาผักกระแยงก็ออกดอกพวกบ้านๆเฮาโลด โหระพา อันนั้นก็สิแม่น ข่าคือกัน อันนี้หอมแดง ซื้อมากินมาเบิดก็เอาหัวมาเหน็บไว้ เกิดเสย ต้นหอมอีกต้นหนึ่ง หมกทั่วนี่ก็ได้กินหน่วย 2-3 รอบแล้วนะ เฒ่าแล้ว เดี๋ยวสิได้โลแล้วปลูกไหม อันนี้ก็ ใบกะเพราซื้อมาตลาดไทยเนี่ย เอามาช่ำไว้ติดเสยเนี่ย ช่ำไว้เล่นๆติดเสยย่างเสยพี่น้องนี่ ต้นกะเพรา อันนั้นก็สิแม่นหอมเปรย์นะพี่น้องเนาะ นี่บักพริกต้นเก่าพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งออก ทำสาว กำลังเป็นดอกนี่จะได้กินหน่วยอยู่ได้นี่พี่น้องบักพริกผมนี่ อันนั้นก็สิแม่น ฟ้าทะลายโจรพี่น้อง เฒ่าแล้ว สะระแหน่ครับว่าแม่นสิกลับบ้านเก่าแล้วหรือได้นี่ อากาศหนาวนี่บ่ปงเลยนี่ ต้นสะระแหน่ผม พุ่นหอนซ้อนตะผักกระแยงผมเลยพี่น้อง หอมคักหอมแน่ หอมห่วยๆเอาโลด